วันออกพรรษา วันปลอดนรกกาล หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง สนทนากับลุงพุทธ เมื่อครั้งที่เป็นพญายมราช ท่านบอกว่า วันนี้ผมปลอดภาระนรกกาลครับ รู้จักนรกกาลไหม อย่างคนรับราชการ ท่านบอก วันนี้หยุดราชการ ที่นั่นเขาปลอดนรกกาล ถามว่า ลุงปลอดกี่วันล่ะ ท่านบอก ปลอดสามวัน คือวันขึ้นสิบสี่ค่ำ ขึ้นสิบห้าค่ำ กับแรมหนึ่งค่ำ ก็เลยถามว่า ปีหนึ่งมีการปลอดกี่ครั้ง ท่านบอกสี่ครั้ง วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา หมายความว่าไม่มีการสอบสวนกัน ถามท่านว่า ถ้าลุงไม่มีการสอบสวน ก็แสดงว่าผู้ที่ตายยังเรียกว่าสัตว์นรกไม่ได้ เพราะเขายังไม่แน่ว่าผิดหรือไม่ผิด ฉะนั้นผู้ที่รอการสอบสวน ลุงเขาปล่อยเป็นอิสระใช่ไหม ท่านบอกว่า ใช้คำว่าปล่อยน่ะไม่ถูก เพราะทุกคนเขาเป็นอิสระหมด ไม่ถือว่าเป็นนักโทษ แต่ว่าที่เขาไปรวมอยู่ที่นั่น เขาทราบว่าจะมีคนสักคนหนึ่ง คอยช่วยเหลือเขาไม่ให้ลงนรก เขาไปรอการสอบสวน เราไม่สอบสวน เขาก็ไปตามเรื่องของเขา ไปหาญาติญาติ เลยถามว่าในขณะที่เขาออกมาได้อย่างนั้น และถ้าญาติเขาจะบำเพ็ญกุศลให้จะได้ไหม ท่านก็บอกว่าถ้าญาติฉลาดทุกคนได้หมด และก็ไม่ต้องลงนรก ถามว่าทำยังไง ท่านบอกว่าทำบุญอุทิศเฉพาะออกชื่อตรงคนนั้นเลย แต่มันก็ไม่แน่นัก บางทีบาปหนา บางทีไม่ได้รับ ท่านบอกให้ฝากพญายมว่า การอุทิศส่วนกุศลคราวนี้ ถ้าบุคคลนั้นไม่ได้รับ ขอฝากพญายมไว้ด้วย ถ้าพบคนนี้เมื่อไร ขอบอกให้เขาโมทนาทันที ถ้าเขาผ่านสำนักผม ผมจะบอกให้เขาโมทนาทันที จากหนังสือธรรมวิโมกข์ปีที่ สามสิบสอง ฉบับที่ สามร้อยหกสิบห้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หน้าเก้า